พี่น้องครับไม่รู้คุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆหรือว่าแกล้งไม่เข้าใจ ที่ไป ลงนามใน MOU ร่วมกันที่จะศึกษา แรเอิร์ธหรือแร่หายากในประเทศไทย อนุทินไม่รู้ว่านี่คือเป็นการ ชักศึกเข้าบ้าน นะเพราะว่าแรเอิร์ธเนี่ย มันไม่ใช่แร่ ที่ใช้ในการพัฒนาด้านเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว สำคัญที่สุดคือ แรเอิร์ธเนี่ย เราต้องคิดว่าทำไมสหรัฐอเมริกาต้องการแร่ชนิดนี้มาก ถึงขนาดว่า ทำฉากบังหน้าเพื่อที่จะมา ลงนาม MOU ของไทยกับกัมพูชาเรื่องของสันติภาพ แต่เนี้ย ซ่อนเรื่องของการที่จะ เข้ามาศึกษาเข้ามาที่จะ ดำเนินการเรื่อง แร่หายากในประเทศไทย เพราะว่าแร่เอิร์ธเนี่ยถือว่าเป็น แร่สำคัญที่ใช้ในเทคโนโลยี ป้องกันประเทศหรือว่าเทคโนโลยีทางการ ทหารครับตอนนี้อย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ย ตามหลังจีนอยู่หลายขุมในแง่ของ ขีปนาวุธ สหรัฐอเมริกามีความเชี่ยวชาญชำนาญในการ สร้างขีปนาวุธที่ อากาศสู่พื้นดินก็คือติดเครื่องบิน แล้วก็ไปโจมตีเขาซึ่งในระยะไม่ไกลมาก แต่ว่าถ้าดูเทคโนโลยีของรัสเซียเทคโนโลยีของอิหร่านเทคโนโลยีของจีนเขาจะมี ขีปนาวุธจากพื้นสู่พื้นคือยิงจากอิหร่านเข้าไปใน อิสราเอล ได้ทันที และมี พลังพลานุภาพทำลายล้างสูง มากกว่าขีปนาวุธที่ใส่เครื่องบินรบนะครับ เพราะฉะนั้นขีปนาวุธเหล่านี้เนี่ย ส่วนประกอบสำคัญก็คือ แรเอิร์ธ แรเอิร์ธนี่มีความสำคัญหลายด้าน แร่บางชนิดแรเอิร์ธเนี่ย ใช้ทำ magnet ถาวร ก็คือเป็นแม่เหล็กถาวร ในการใช้เพื่อนำวิถีขีปนาวุธ อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็ แร่บางชนิด ก็ใช้ ในการ เป็นหัวรบติดหัวรบขีปนาวุธเพราะว่ามี การทนความร้อนสูง คือไม่หลอมละลายก่อนไม่พังก่อนอ่ะ ก่อนที่จะระเบิดเกิดขึ้น มันเสียดสีกับชั้นบรรยากาศหรือว่า ทำให้เกิดความร้อนระหว่างการเดินทางเนี่ย มันจะใช้แรเอิร์ธ ในการ ใช้สำหรับหัวขีปนาวุธเหล่านี้นี่นะครับนะ ใช้ สำหรับการป้องกันการรบกวนเรดาร์ คือมันมีความสำคัญต่อเทคโนโลยีทางการทหารและการที่อย่าลืมว่าตอนนี้ ขั้วอำนาจของโลกเนี่ยกำลัง สู้รบกันอย่างดุเดือดในทุกๆด้านนะจีน รัสเซีย ฝั่งหนึ่งและก็อิหร่าน ฝั่งหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรพวกยุโรปพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะ ก็ต้องการแร่เอิร์ธและจีนเนี่ยตอนนี้เป็นเจ้าของ แร่เอิร์ธนะ ครอบครองแร่เอิร์ธอยู่ประมาณ 60% จริงๆมูลค่าของแร่เอิร์ธทั้งโลกเนี่ยไม่มากประมาณสัก 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ว่ามันมี คุณค่ามันมีเรื่องของ ที่จะใช้ในการ ทำขีปนาวุธสร้างขีปนาวุธเพื่อที่จะ แข่งขันกันตรงนี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นการที่ดึงสหรัฐเข้ามาเนี่ย แน่นอนว่า มันก็จะชักนำ จีนเข้ามาด้วยนะครับ อย่าลืมว่า หลังๆเนี่ยเราก็สนิทสนมกับจีนมากขึ้นนะครับ อนุทินบอกว่าเนี่ยเป็นการดึงเพื่อนเก่าที่ห่างเหินกันไปเข้ามาใกล้มากขึ้นเข้ามาใกล้เพื่ออะไร เพื่อที่จะมีเกิดความขัดแย้ง กับ ขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่งหรือเปล่านะครับขั้วจีน ซึ่งสหรัฐเองก็พยายามที่จะมา ใช้พื้นที่ในอินโดจีนนะครับ เช่นท่าเรือเรียมของกัมพูชาที่จีนไปสร้างก็อยากจะมาใช้ ท่าเรือพังงาของประเทศไทย ก็มีกระแสคัดค้านกันค่อนข้างมากนะครับ นี่เป็น สิ่งสำคัญที่ คุณอนุทินจะต้อง เข้าใจให้ลึกซึ้ง ในเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าโอ้เข้ามาพัฒนามาเป็นมองโลกสวยเข้ามาร่วมพัฒนาแล้วเราจะได้ประโยชน์อย่างนู้นอย่างนี้นะแต่เขาเข้ามาเนี่ยทำไมเขาเข้ามาแล้วมุ่งที่แรเอิร์ธเพราะมันมีความสำคัญเข้ามาเพื่อที่จะ ขุดแรเอิร์ธ จากประเทศไทยไปใช้ในการสร้างขีปนาวุธ ได้ยังไงอ่ะเขาก็สร้างสหรัฐอเมริกาสร้างขีปนาวุธเสร็จก็ส่งให้อิสราเอล มารบกับฮามาสรบกับปาเลสไตน์ เนี่ย ประเด็นที่ไม่รู้ว่าอนุทิน ไม่เข้าใจจริงๆหรือว่าแกล้ง ไม่เข้าใจดึงสหรัฐเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะ ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นปัญหาเป็นชนวนความขัดแย้ง อีก เรื่องหนึ่ง นะครับ